อ่ะคราวนี้ 339 นะครับ ข้อนี้จริงๆแล้วคิดได้หลายแบบนะแล้วคราวนี้พี่ก็จะใช้ concept พี่เหมือนเดิมเลยก็คือพี่จะใช้กล่องนะครับถ้าใครติดตามพี่มาพี่ก็เฉลยแบบกล่องไปตลอดนะครับพี่ไม่ค่อยแทนสูตรนะสำหรับกำไรร้อยละเนี่ยเพราะว่าในมุมมองของพี่คือการที่เราแทนสูตรมันค่อนข้างที่จะ จำเยอะนะครับแล้วพี่เป็นคนที่ไม่ชอบจำพี่เอาเวลาไปจำวิชาอื่นนะดังนั้นสิ่งที่เราได้ออกมาก็คือตัวของหลักการของเราเราใช้กล่องนะครับพี่จะใช้กล่องในการอธิบายนะสำหรับข้อนี้นะครับดังนั้นข้อนี้เขาบอกว่าจารย์บอลเนี่ยซื้อโทรศัพท์มาในราคาหนึ่งแล้วขายต่อให้จารย์แบงค์ ซึ่งปรากฏว่าได้กำไร 5% แสดงว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันจารย์บอลซื้อมาเท่าไหร่แต่ขายปุ๊บได้กำไร 5% ซึ่งพบว่าภายหลังเนี่ยจารย์แบงค์เนี่ยซื้อมาในราคา 24675 ใช่ไหม แล้วคราวนี้เขาบอกว่าถ้าจารย์บอลต้องการกำไรอยู่ที่ 10% จงหาว่าจารย์บอลเนี่ยต้องขายให้จารย์แบงค์ไปในราคาเท่าใดดังนั้นข้อนี้หลักการในการหาของมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรเลยนะครับถามว่าทำไมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน concept สำหรับข้อนี้นั่นก็คืออะไรนั่นก็คือเวลาน้องเจอตัวของลักษณะโจทย์เนี้ยพี่ take กล่อง ลักษณะของกล่องของเราคืออะไรครับลักษณะของกล่องของเรานั่นก็คืออันดับแรกก่อนเลยคือจานบอล น้องอาจจะคิดหาต้นทุนก่อนนะแต่สำหรับข้อนี้ใครที่ใช้กล่องน้องก็จะรู้ดีว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องหาทุนนะครับถามว่าทำไมเพราะว่าอันนี้คือจานบอลซื้อมาใช่ไหมครับแล้วพบว่าถ้าจานบอล ซื้อมาในราคานี้แล้วก็ขายต่อให้กับจานแบงค์ ซึ่งจานแบงค์ซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับ24675อันนี้ก็คือจานบอลได้กำไรใช่ไหมจานบอลได้กำไรมาอยู่ที่ 5% นั่นก็คือตอนแรกเราคิดหน่วยที่เปอร์เซ็นต์ข้างบนคือบาทดังนั้น 100% ได้กำไร 5% ก็จะอยู่ที่ 105% อย่างที่พี่พูดไว้นะครับกล่องคือข้างบนหน่วยหนึ่งอีกข้างล่างอีกหน่วยหนึ่งนะดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นต้นทุนของจานบอล ถูกต้องไหมแต่คราวนี้คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องคิดหา x หรือต้นทุนของจานบอลก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างเสียเวลานะครับดังนั้นทริคในการมองของเราก็คือเราสามารถมองไปว่าเอ้ยถ้าสมมติจานบอลเนี่ย ต้องการกำไรเท่าไหร่นะ 10% 10% แล้วจานแบงค์เนี่ย จะต้องขายให้จานแบงค์เท่าไหร่ใช่ไหมครับดังนั้นตัวนี้100เพิ่มไป 10% ก็110ข้างบนก็คือไม่รู้เหมือนกันเราก็ติดเป็น y ก็ได้แล้วเราก็จับ2กล่องเนี่ยมาเทียบกันได้เลยสามถามว่าทำไมมันถึงเทียบกันได้เพราะมันอยู่ในบริบทเดียวกันต้นทุนก็เป็นต้นทุนเดียวกันถ้ามันเป็นในลักษณะขายต่อสมมติจานบอลขายจานแบงค์จานแบงค์ขายจานบาสอ่ะอันนั้นจะไม่สามารถคิดแบบนี้ได้แต่อันเนี้ยต้นทุนของจานบอลมันเท่าเดิมแต่มันต้องการเปลี่ยนราคาดังนั้นมันสามารถเทียบกล่อง2กล่องได้นะครับอันนี้คือลักษณะของการเทียบนะซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ concept ที่เราได้ออกมาคืออะไรเราก็จะได้กล่อง2กล่องคือ y ส่วน100ซึ่งอันนี้คือราคาขายใช่ไหมเราต้องการขายให้ได้ 10% อันนี้ y ส่วน110เท่ากับ24675ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย105ดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราคิดเลขกันเลยนะครับ y จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตัวนี้พี่เอาแม่5ตัดก่อนเห็นแล้วมันเกี้ยว เพียวแม่5ตัดปุ๊บตัวนี้คือ5คูณ2 5คูณ1 21ตัวนี้แม่5ตัดได้ตัวนี้ก็จะเป็น5คูณ2 5คูณ2ใช่ไหมดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราอาจจะเอาแม่21ตัดไปทีเดียวแล้วก็ได้หรือน้องอาจจะแม่7ตัดก่อนแล้วก็เอาแม่3ตัดหรือแม่3ตัดก่อนแล้วก็แม่7ตัดนี่ก็แล้วแต่แต่พี่เอาแม่21ตัดเลยนะครับเนาะดังนั้น21คูณ1 21นะครับลบเหลือ3ใช่ไหม36 21คูณกับอะไรครับคูณกับ1ก็ได้อยู่ที่21เหมือนกันนะครับดังนั้นตัวนี้ค่าคำตอบที่น้องได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1175นั่นเองนะ1175นี่พี่กดเครื่องคิดเลขเลยพี่บอกตรงนะครับเนาะ <laughs> แต่จริงๆอย่างที่พี่พูดไว้นะในห้องสอบถ้ามันมีเครื่องคิดเลขน้องก็เอาแม่7ตัดนะครับแล้วก็แม่3ตัดค่อยๆตัดทีละอันก็ได้นะครับหรือตัดรวดเดียวแล้วก็ได้นะครับแต่ข้อนี้ เราเฉลยไปเยอะแล้วไง <laughs> ดังนั้นตัวนี้เสียได้ออกมาก็คือ1175คูณกับ22ข้อนี้ก็ใช้เทคนิคเหมือนกันตัวนี้22ดึงออกมาได้ก็คือ2คูณกับ11นะครับดังนั้นเราจับ2ไปคูณกับ1175ก่อนนะพี่อยู่ในห้องสอบนะดังนั้นสิ่งได้ออกมาก็คือก็จะเป็นอยู่ในค่าของ2 3 5 0 2350คูณกับ11ก็จะมีค่าเท่ากับตัวของจริงๆแล้วตัวนี้ถ้าใครที่คิดเลขแบ่งก็ได้นะครับตัวนี้ก็11ลบ1ใช่ไหมแล้วน้องก็จะกระจายเข้าไปตัวนี้ก็คือ10บวกกับ1น้องก็กระจายเข้าไปมันก็จะคิดเลขได้เหมือนกันนะนั้นข้อนี้ค่าคำตอบที่น้องได้ออกมาก็คือ 23,000 25,850 นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ 25,850 บาทตอบข้อไหนครับตอบข้อ คอควายนั่นเองจบข่าวนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายจบนั่นเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับข้อ339นั่นเองนะครับไป ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เย้ย Subscribe เย้ย Subscribe เย้ยถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ